สวัสดีครับอยู่กับผมต่อแต้มดัมซิ่งครับไอ้นนท์มันจะเอาจริงไหม มันไม่ยอมแพ้เลยไหม
ฮะ ไร
เอาจริงอ่ะ
ยิ่งไง เฮ้ยแต่เครื่องมันก็เดิมดี
โอ้มันจะเอาจริงครับไอ้นนท์
เดิมไหมวะพี่ผมว่าเคย อื่นเนี่ยจะแกะแชะเอ๊ะแกะเช็ค แต่มันก็มันเหมือนจะเดิมดีเนาะแต่ทำท่อมาแล้ว
อืม ต้องดูภายใน
ทำท่อ
อืม รถปิดประตูยากกว่านนท์
คันนี้ถ้า ถ้าถ้าเอาคันนี้อื่นจะแถมแถมไฟไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็ฝาท้ายคาร์บอนให้ด้วย
จริงไหม
เออถามแล้ว
วะ
ราคาดาว ประมาณห้าหมื่นครับ ไม่ได้ของหลวงพ่อนะ
เพื่อน เพื่อนพี่หน่อย เข้าร้านอ่ะ เรียนห้องเดียวกัน
ใช่ไหม
ไอ้ไอ้มี
ฝาฝาโครงคาร์บอนครับ ยังไม่เหลืองเลยเนาะสวยเลย ไม่ไม่ไม่
ตัวนี้ก็เป็น สองพันห้า อิสุเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ ดาวห้าหมื่นนะ
สมาร์ทแท็บด้วย
ร้อนจัดเลย
รหัสเครื่องมันอยู่ไหน
อืม
ว่าไงพี่สวยไหม
ได้
แต่มันยังไม่รู้ไงว่ามันมีเยิ้มมีอะไรไหมเพราะว่าเราล้าง
ลองสตาร์ทดูคุณเจ
ลองดูอ่ะ
มิวเขากุญแจสตาร์ทดูน่ะ
ได้ได้ เดี๋ยวมีหาคนเนี่ยว่ากุญแจดอกไหน
ตัวนี้แม็กห้ารูครับ
สวยดีเนาะห้องเครื่องเนาะ
นิ่มอยู่เนาะ
อืมเงียบกริบเลยวะ
ถ้าเร่งมันจะมันจะเป็นวาล์วเก่งนิดหน่อย ลองเร่งดูสิพี่แจ๊ค
ให้หนูถ่ายให้ไหม
ไม่เป็นไรเดี๋ยว โอเคไหม อย่างนี้แหละ
เร่งอีกได้เหยียบเหยียบ
เงียบเนาะ
รถดีเลยรถปีใหม่ด้วยนะ
นี่ปีเท่าไหร่ครับ
อันนี้ปีสองพันสิบห้า
สองพันสิบห้า
ใช่ รถปีสองพันสิบห้าเลยวิ่งได้หกหมื่นโลเองนะ
หกหมื่นนี่แล้วครับ
ใช่ หน้า
เออนอน
เนาะไม่น้อยมาก
ดูข้างหน้าได้เลยนะใช่ใช่
ไม่เดิมเลย
โอ้คันนี้วิ่งหกหมื่นกว่าโลเองครับ
หกหมื่นโล ลูกค้าขาเข้ามาเยอะมาก
ไม่เคย remap อะไรมาก่อนใช่ไหมครับ
ยังไม่เคย เดิมๆเลย
ราคา
ราคาตอนนี้ที่สี่สิบเจ็ด
สี่แสนเจ็ด
ใช่ลดได้ ถ้าชอบลดลดกันได้อีกวันนี้เพิ่งตั้งอยู่หน้าร้านยังไม่ได้ลดค่ะ ถ้าชอบคุยกันได้ลดได้อีก
ราคาก็ได้อยู่เนาะ
อืม
แล้วก็เครดิตก็ถ้าเครดิตดีก็ฟรีดาวเลย
เพราะมันเป็น
ราคาลดได้อีกนะคะนี่คือสี่แสนเจ็ดที่ตั้งหน้าร้านค่ะถ้าชอบจริงๆก็คุยกันได้คุยราคากันได้ ให้แต่ชอบรถก่อนเรื่องรายละเอียดราคาเราคุยกันได้ค่ะ ลูกค้ามันดูเยอะมาก
มันจะมีเข้ามาอีกไหมพี่
น่าน่าจะมีเข้ามาอีกอยู่ค่ะแต่ว่าก็ต้องรอ <laughs> ค่ะ
อืม
แต่คันนี้สวยมันจะมีอีกคันหนึ่งคันหนึ่งได้ดูยังสีดำ
ยังเลยครับอ๋ออยู่นู่นบอก
คันนั้นเข้ามาใช่อยู่ที่เต็นท์
มันเป็นในตัวซีรีส์ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็น X Series อันนั้นก็มีเครื่องเสียง แอมชอบไหมล่ะ
ไหนโอ้
โอ้ยจะแต้มขับทั้งป้ายแดงเหรอ อันนี้เขาจะแถมฝาท้ายคาร์บอนให้
ใช่
อืม
เฮ้ยแต่รถวิ่งหกหมื่นเองนะเนาะ
เนาะ
นี่เนี่ยถ้าถอดพวกแม็กไลเนอร์ออกก็เป็นงี้แหละ
รถเดิมๆไม่น้อย ราคาคุยกันได้อีกลดได้อีก
ดีแต่มันเป็น smart cab นี่แหละชอบตรงนี้
ใช่มันเปิดแคปได้
สี่แสนเจ็ดครับคันนี้
สี่แสนเจ็ดป่ะ
อืม
ใช่ลดได้อีกนะอันนี้คือตั้งหน้าร้าน
อืม ลองถามถ้าวางดาวเท่าเนี้ยจะเท่าไหร่
ถ้าวางดาวประมาณแบบห้าหกหมื่น
ได้ค่ะก็
มันจะผ่อนประมาณเท่าไหร่
ค่างวดก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณน่าจะเจ็ดพัน
เจ็ดพัน
ใช่ค่ะ
เออสบาย
อ๋อเออ สบาย ผ่อนสบายใช่ไหมครับ
ง่ายเลยแล้วราคามันมันโอเคด้วยแต่ X Series นั้นอยู่ที่ห้ากว่า
ห้าแสนกว่าใช่ไหม
ใช่ถ้า X Series ตัวสีดำนะอยู่ที่ห้ากว่าค่ะ
เนี่ยมันแห้งมากเลยนะเว้ยก็ดูก็รู้ว่ามันใหม่เนาะ แต่ว่า
รถมันไม่น้อย
เออ
ใช่อันนี้ไม่น้อยหกหมื่น
ดูอ่ะ
ไม่เทเนาะ
ใช่ค่ะ หกหมื่นโลก็เอามาเข้ามาก็แบบไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับมันแห้งมากเลยครับ
อันนี้สีเดี๋ยวเราจะขัดให้เก็บให้นะคะ
ครับ
อันนี้ให้ลูกค้าดูเดิมๆก่อน
เก็บฝาท้ายอะไรเก็บให้หมด
เก็บได้หมดค่ะ
แกว่าแกพี่บิ๊กแกว่าจะเปลี่ยนไฟนี้แล้วก็ฝาท้ายครับ
ได้ ได้ได้ เพราะว่าอันนี้จะให้ลูกค้าดูเดิมๆก่อน
ครับ
ค่ะ ขับเข้าไปดูข้างในไหมไม่ได้เปิดกว้าง
ไม่ ไม่เป็นไรหรอก ดูดู ผมก็ไม่ค่อยรู้สวยอ่ะ
น้อย
ภายในเดิมๆเดียว
โอ้เทอร์โบอะไรแห้งมากเลยครับ ดูใหม่มากเลยเดิมๆเลยครับ
สวยไหม
เนาะ
เนาะ
ห้องเครื่องสวยจัด
กลัวแต่ไม่ทันอื่นแหละ
เพราะว่าถามเข้ามาในเพจจะเข้ามาดูสิ้นเดือนนี้แหละ
ครับ อืม
เขาบอกว่าจะพาพากันเข้ามาดูแต่ว่าไม่มีใครจองนะ
อ๋อ ถ้าจองมันสูงสุดได้จองได้เท่าไหร่
เอาคุณมัดจำหกโลวันนี้ไม่ใช่บอ
พรุ่งนี้
บอ
ก็ถ้าสนใจจริงๆก็มาจำหนึ่งพันบาทค่ะเงินหนึ่งพันบาทนี้จะรวมในในเงินดาวแต่ถ้าในกรณีที่จัดไปแล้วไม่ผ่านทางเราคืนเงินหนึ่งพันบาทคืนแค่นั้นแหละค่ะ ก็เหมือนทำการจองไว้พันพันหนึ่ง
น่าจะไม่ทันหรอกเงินผมมันได้เดือนหน้า
ก็ไม่เป็นไรนะก็จองได้แล้วก็คุยกันได้ค่ะ
ครับ
เราคุยละเอียดกันได้เพราะว่าเงินเราเราต้องทำการจัดไฟแนนซ์จัดอะไรก่อนเนาะมันก็ต้องใช้เวลา
อืม จองหนึ่งพันนี่มันอยู่ได้กี่
เงินหนึ่งพันนี้ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยลูกค้าแต่ตอนไหนสะดวกเราคุยกันได้ก่อนค่ะ รถรถเราก็จะเก็บไว้ให้ค่ะแต่นั้น
ดูสิ้นเดือนนี้หรือว่าสิ้นเดือนหน้า
ก็ประมาณก็ได้นะสิ้นเดือนได้เพราะว่าตอนนี้สิ้นเดือนนี้มันก็อีกวันเดียวก็สิ้นเดือนแล้ว
นี้เก็บให้ใหม่เนาะครับ
ใช่ค่ะเก็บให้ใหม่ทั้งคันเลย อันนี้เราให้ลูกค้าดูเดิมๆก่อนแต่ยังไม่ทำอะไร ค่ะทุกคันเลยยังไม่เปลี่ยน
ฝาแก้มปิดฝาให้
สวยเลยยังไม่ได้ล้าง รถทุกคันแบบโดนฝนมาแบบ
แต่ผมชอบห้องเครื่องมากเลยครับ
ประมาณ
ห้องเครื่องอันนี้สวยจัด
งบผมมัน เอ่อประมาณห้าหกหมื่นครับ เราดูครับว่าจะได้ตัวไหนแต่ก็ไม่แน่นอนครับเพราะว่ามีคนเขาก็อยากได้นะครับไหนจะเราด้วยครับ รถเต็มเลยครับ
กล้าเจนยัน หืม
เราก็จะรอลูกค้าสามสิบก็ได้นะ อือฮะ
เดี๋ยวผมต้องรอดูก่อน
ได้ได้เดี๋ยวถ้ามีลูกค้าทักมาก็ได้ค่ะตรงไหนก็ได้โทรมาที่เพจก็ได้ค่ะ
จองจอง
ค่ะจอง หนึ่งพันบาทค่ะจองได้กี่ก็ได้แล้วแต่ลูกค้าเลยถ้าลูกค้าสะดวกจัดไฟแนนซ์ลูกค้าก็แจ้งเราว่าพี่ผมสะดวกจัดไฟแนนซ์แล้วนะหนูก็ได้โทรหาลูกค้า
ครับ ครับ
เพื่อที่จะถามถามไฟแนนซ์ว่าไฟแนนซ์สะดวกมาวันไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็สามวันรู้เรื่องค่ะ สามวันอนุมัติเลย ตัวนี้เข้ามาใหม่ เปิดดูข้างในได้เลย
โอ้สมาร์ทนี่หว่า
smart smart
แต่ไม่ค่อยมีสี่ประตูมาเลยนะพี่
สีประตูจะมีเป็นสีขาวด้วยนะ
นี่ครับ
ดีแม็กเก่า
ไง
ตัวนี้ตัวใหม่
สีสีแบบสีแจ่มเลย คันนี้จะเป็นปีห้าเก้า ปีห้าเก้าราคาห้าแสนห้าแสนสี่ค่ะ ปีห้าเก้าห้าแสนสี่
ดูคันนู้นดีกว่าไอ้สี่ประตูนั่นน่ะผมมาดูตั้งนานแล้ว
จ้ะ
โอเคน้องเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
ตอนตอนแรกๆเอามา